ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่กันที่ สำนักงานใหญ่นะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับผม วันนี้นะฮะก็จะมีรถ กระบะนะครับ ปีใหม่นะครับใหม่น้อยนะครับ กับเจ้าตัว Toyota นะครับ Revo 2.8G นะฮะปี 2018 เอ้ยโทษนะครับ ปี 2017 นะครับจด 18 นะครับผม ราคานะครับเปิดเสนอขายอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับและคันนี้นะฮะป้ายทะเบียนนี้นะฮะ นี่นะครับป้ายทะเบียน 7กไก่กไก่นะครับ5340 กรุงเทพมหานครนะฮะคันนี้นะครับ เปิดเสนอขายอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับและอีกอย่างนะครับไมล์วิ่งเพียง 72,000 กว่าโลนะครับจะได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะฮะ เครื่อง 2008 177 แรงม้านะฮะผม นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนะฮะออปชันนะครับกับเจ้าตัว Revo คันนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนี่นะครับโคมไฟด้านในก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับหรือว่าสีดำเงานะครับ ดูทรงสปอร์ตดุนะฮะ นี่นะครับมีไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ใน โคมไฟนะครับแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะฮะก็จะได้เป็น ไฟตัดหมอกแบบ LED แล้วนะครับผมนี่นะฮะ กันชนหน้าของเขาเนี่ย ก็จะเป็นดูทรงสปอร์ตนะครับนี่นะฮะกระจังด้านล่างก็จะเป็นคล้ายแบบรังผึ้งนะครับในส่วนของกระจังหน้านะฮะด้านบนก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับครอบด้วยกับสีโครเมียมนะครับมีโลโก้นะครับ โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของ ล้อยางนะฮะ ล้อยางของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผม นี่นะฮะยางกู๊ดเยียร์นะครับ เป็นยางปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 37 นะครับผม นี่นะฮะ เป็นยางใหม่นะฮะยางกู๊ดเยียร์นะครับผม นี่นะครับขนาดของยางก็อยู่ที่265นะครับทับ5ทับ65 R17 เป็นแม็กอลลอยนะครับแท้โรงงานนะครับแม็ก6รูนะครับแต่ก็จะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วด้วยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะจะมีบันไดนะฮะติดมานะครับ จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผม เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะฮะในส่วนของข้างประตูนะครับก็จะมีโลโก้เพจนะครับ Hilux นะครับ ก็ 2.8 นะครับ กระจก นะฮะมองข้างของเขาก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะครับ หูช้างก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะนี่นะฮะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะครับคันนี้ก็จะได้เป็นฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับประมาณ 40% นะครับ ด้านเปิดประตูนะครับก็จะได้เป็นสีโครเมียมทั้ง4บานนะฮะและอย่างคันนี้นะฮะจะได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะฮะ นี่นะฮะบอกได้เลยว่าท็อปสุดของรุ่นออปชั่นจัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะ เสา A เสา B นะครับก็จะมากับสีดำด้านครับคันนี้ยังไม่ได้ติด กันศาสตร์มาให้นะฮะคุณลูกค้า เรามาดูในส่วนของท้ายกระบะนะครับ ท้ายกระบะก็จะมี สติ๊กเกอร์นะครับ Prerunner ติดมาให้นะครับผม ไฟท้ายของเขาก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ3มิตินะครับเป็นไฟท้ายใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะเป็นไฟหลอด ไส้ธรรมดานะครับผม อย่าไม่ได้เป็น LED นะฮะ นี่นะครับในส่วนของกันชนนะฮะกันชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับมี เซ็นเซอร์นะครับ2จุดอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ท้ายกระโปรงนะครับคันนี้ก็จะมีโลโก้โตโยต้าติดไว้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่3นะครับ คันนี้จะได้เป็นกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะครับด้ามเปิดนะครับฝาท้ายก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ อย่างฝั่งขวานะครับก็จะมีโลโก้ Hilux นะครับก็โลโก้ตัว G นะครับ ก็ Hilux Revo นะครับอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ฝาท้ายนะครับพวกน็อตนะครับตะเข็บต่างๆนะครับ นี่นะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ มีแม็กเลนเดอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ยังไม่ได้ในส่วนของ ตัวช่วยผ่อนแรงมานะครับ จุดช่วยผ่อนแรงจะอยู่ในตัวล็อกโคนะฮะ นี่นะครับ น็อต ตะเข็บต่างๆนะครับเดิมๆนะครับ นี่นะครับรอบรถนะครับสภาพภายนอกนะครับบอกได้ถึง 90% เลยทีเดียวนะครับสวยนะครับคุณลูกค้า นะฮะในส่วนของ แผงประตูนะครับภายในของเขาจะเป็นโทนสีดำนะฮะ นี่นะครับโทนสีดำนะครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็จะได้เป็นคันนี้นะครับพิเศษเลยทีเดียวนะฮะ กระจกนะฮะเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับผมคันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็น กันหนีบนะครับ คู่หน้านะครับเป็นท่านล็อกนะครับที่ปรับพับกระจกนะครับ ด้าน ที่เปิดภายในนะฮะด้านในก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้จะได้มีได้ลำโพงถึง6ใบนะฮะ นี่นะฮะมีลำโพง tweeter นะครับ ลำโพงขนาดกลางนะครับผม ติดนะฮะกันรอยขึ้นรถนะฮะติดมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าถึง6ระดับนะครับ6ทิศทางนะฮะลูกค้าโทษทีนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับเดินได้กับได้สีขาวนะครับสภาพของเบาะนะฮะดูใหม่ๆไม่มีรอยแตกรายงานเลยนะครับผม นี่ฮะแต่งตึงในส่วนของคันนี้พิเศษอีกอย่างนะฮะจะได้เป็น Push Start หรือว่า Engine Start นะฮะ นี่สตาร์ทรถดับรถในปุ่มเดียวกันนะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับส่วนของฝั่งซ้ายมือนะฮะจะเป็นที่ปรับโหมดวิทยุนะครับรับสายโทรศัพท์นะครับของขวามือก็จะที่โหมดอันนี้ปรับหน้าปัดหน้าจอนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะฮะลูกค้า เนี่ยฮะพวงมาลัยของเขาหุ้มด้วยกับหนังแท้นะครับสีดำนะฮะ นี่นะครับไม่มีรอยถลอกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม นี่นะฮะไมล์ของเขานะครับวิ่งอยู่ที่ 70,000 นะครับ 2,635 กิโลนะครับ คอนโซลหน้านะฮะได้เป็นสีดำนะครับแอร์แบ็กคู่แอร์แบ็กถึง6ใบนะฮะคุณลูกค้านี่นะครับจะมีตรงไหนบ้างนะครับตรงสะโพกนะฮะ นี่นะครับใต้พวงมาลัยนะครับ นี่นะฮะใต้พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็จะบีบตรงเสา A ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอีก2ใบนะครับผม ในส่วนของจอนะครับจะเป็นจอ Android นะครับขนาด7นิ้วนะครับสามารถทัชสกรีนนะครับ DVD นะครับ Bluetooth FM AM USB นะครับคันนี้จะได้เป็นระบบ T-Connect ด้วยนะครับ แอร์ก็จะเป็น แอร์ออโต้นะครับ มีหน้าปัดเป็นดิจิตอลนะครับแสดงผลนะครับคันนี้จะได้เป็นตัว VSC นะครับตัว A off นะครับ แล้วก็ power outlet 2 ช่องนะครับตัวเสียบ AUX USB นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมด้ามเกียร์หุ้มด้วยกับหนังสีดำนะครับมี power mode Eco mode นะครับ นี่นะ ในส่วนของด้านหลังนะครับผม สภาพเบาะด้านหลังบอกได้เลยว่าเหมือนยังไม่ผ่านการใช้งานเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับมีที่พักแขนสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2ใบนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถผู้บริหารนั่งก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้รถกระบะนะครับผม บอกได้เลยว่าเป็น VIP นะฮะแบบลุยนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นช่องแอร์นะครับ2ช่องนะครับด้านหลังนะครับมีที่แขวนสัมภาระนะครับรับน้ำหนักได้ถึง4กิโลทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับก็จะได้เป็น สีเทานะครับสภาพนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับมีไฟห้องโดยสารถึง2จุดนะครับด้านหน้าก็ นี่นะฮะก็จะมี2ดวงนะครับเป็นหลอดสีขาวนะครับที่เก็บแว่นตานะครับกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบ standard นะฮะ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ด้านการ safety นะครับก็จะมี belt นะครับ สามอย่างนะครับแล้วก็ สามารถ ล็อก car seat ได้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ผมนะครับเบอร์084นะครับ384 8404นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับได้นะครับที่บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพนะครับ บริษัทนะครับเปิดทำการทุกวันนะฮะเวลา9โมงถึง5โมงครึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์084นะครับ384 8404นะฮะวันนี้นะฮะก็ จะมารีวิวรถกระบะนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับรุ่นนี้นะฮะมีเข้ามาถึง6คันเลยทีเดียวนะฮะลูกค้าไมล์ต่ำสุดอยู่ที่ 40,000 กว่าโลนะฮะ ถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามานะฮะรับรองได้เลยว่า คุ้มมากๆนะครับกับเจ้าตัว Toyota Revo 2.8G ปี 2017-18 นะฮะคุณลูกค้าราคาเพียง 695,000 บาทนะฮะ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าอยากได้ผ่อนถูกก็สามารถดาวน์ได้นะครับ เอกสารนะครับไม่ยากนะครับเพียงมีบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนนะครับ statement ย้อนหลัง6เดือนนะฮะตรงนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมี อัปเดตนะครับรีวิวรถนะฮะเข้ามาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เข้ามาเยอะมากๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมะเพชรยนต์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามากันนะครับผมสวัสดีครับ